อารุณสวัสดิ์พี่เคนทำอะไรอยู่หรอ
โอ้โหพี่เคนก็ต้องรีบตื่นมาทำไร่ทำสวนแต่เช้านะสิก็อ้อมเล่นกินจุขนาดนี้เอาที่ไหนให้กินแล้วเนี่ยขนาดตีน้อยยังเจ๊งอ่ะ
ว่าไปหรือเปล่าเขาไม่ได้กินจุขนาดนั้นแค่กินทั้งฟาร์มเอง
เอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เจ๊งพอดีอ้อมเมื่อกี้พี่เคนเหมือนจะได้ยินเสียงรถสงสัยไปรษณีย์จะมาส่งละ
ฮะไปรษณีย์อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอีกแล้วพอดีก็พี่เคนนะพลีของไปเยอะเลย
หาเลยไปดูกันดีกว่าพี่เคนมีของเล่นอะไรมาส่งมั้งเหรอ
เฮ้ยนั่นไง statue size 1:1โอ้โหงานปั้นตัวเบ้อเร่อ
พี่เคนแต่หน้ามันคุ้นๆนะพี่เคนว่าเปล่าอ่ะ
เจ๋งปะล่ะพี่เคน pre ข้ามปีเลยนะ
นั่นมันโมเดลของเอลลี่นี่นะ
ไซส์1:1ด้วย
มันดูแปลกๆนะว่าเปล่า
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันขยับได้พี่เคน
เฮ้ยอ้อมคิดไปเองเปล่า
ดูดิมันกระเด้งได้
เฮ้ยระวังของพี่เคนพัง
ขามันต้องโดน
นี่ผ่อนตั้งหลายงวดนะตัวเนี้ย
ลองดูดิ ข้างในมันมีอะไรหรอเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในก็ได้นะ
เฮ้ยอ้อมนั่นมันของสะสมเบามือหน่อยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเอลลี่
เฮ้ยมันถอดรองเท้า
เอลลี่เธอรองเท้า
ว้า
ไล่ตามล่าเรามันมีชีวิต
หนีแล้วอ้อม
เยอะพี่เคมันเล็งใครอยู่อ่ะ
โอ้ยมันเล็งอ้อมเลยถือดาบอยู่อย่างนั้นน่ะ
<laughs> ไงจ๊ะโอ้เพื่อนบ้านใหม่มาให้เจียมซะดีๆ
นี่มัน Toy Story ชัดๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่มัน Horror Story ชัดๆเลย
โอ้ยระวังนะอ้อมโอ้โหดูปากมันดิ
มันจะเขมือบเขาอยู่แล้ว
โอ้ยแย่แล้ว
ว่าพี่เคนไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ไหวพี่เคนมันตีแรง พี่เคนมันมาแล้ว
นี่มันของหลุด QC มะเนี่ย
เดี๋ยวนะมันมีวิญญาณแบบซ่อนอยู่ในตุ๊กตาเปล่าอ่ะ
ไอ้ออกไปนะเอาของพี่เคนคืนมา
ระวังนะพี่เคน
ไอ้เจ้าวิญญาณร้ายนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมันดุกว่าเดิมนะเวอร์ชันใหม่ดุกว่าเดิม
แย่แล้วอ๋อช่วยพี่เคนด้วย
พี่เคนโดนตบไปแล้วอ่ะ
ตัวเย่
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอุ้ยเจ๊แกโหดขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยถอยหลังไปก่อนเอาเวลาหน้า ถอยไปตั้งหลักกันดีกว่าโอเคจ้าตอนนี้เราก็อยู่กันใน Mod Minecraft Secret of Mimic ของ Tidy ค่ะเนาะ Tidy นะคะเขาก็ได้ทำ mod ตัวนี้ออกมาค่ะแต่ว่ายังเป็นรุ่น tester อยู่นะเราไปดูตัวแรกกันก่อนค่ะตัวละครตัวแรกก็คือ Mimic เจ้าหุ่นร้อยฮัลโหล
อุ้ยน่ารักจุงเบยมาแต่ก้าง
โอ้โหแท่งเหล็กทั้งดุนเอ้ยพี่เคนดูมันเดินดิท่าทางมันจะโหดนะ
เฮ้ยมันย่อตัวได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีน็อตย่อตัวด้วยเหรออุ๊บมันจับคุณโกเลม
โอ้โหตุยท้อง
โอ้โห นี่เรียกว่าสาวกันเลยนะเนี่ย
นี่มันท่าตุยท้องในตำนานนี่นะ
สาวแล้วชกไง ว่ามีการนั่งสาวไว้นะ
โอ้โหไส้แตกเลยทีเดียว
โอ้โห เหล็กทะลักเลยดูดิเหล็กเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแต่มันเดินช้าอยู่นะ
แต่ถ้ามันเดินไปถึงก็มันจะตุ้ยทองแบบนี้
ถ้าเราลอง jump scare ล่ะไหวหรือเปล่า
อ๋ออย่ามาทำพี่เคนอย่ามาทางนี้เหรออ๋อแย่แล้ว โอ้ยเต็มหน้า
เป็นไงพี่เคนเดี๋ยวเขาลองมั่งนี่คือท่า jump scare ของเจ้าหุ่นยนต์ดรอย Mimic นะโอ้โหเต็มเต็ม
โอ้โหหมัดซ้ายตรง
เรียกได้ว่าไปเกิดใหม่เลยเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นดอลลี่ค่ะ ตุ๊กตาดอลลี่นะคะ ตัวนี้มันจะมี2ร่าง2เวอร์ชันนะคะ นี่จะเป็นรุ่นโมเดลตั้งโชว์เนาะ มันก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่ามันไม่มีแบบชีวิตนะคะ เหมือนกับว่ามันสตาร์ฟอยู่เนาะ
เฮ้ยแต่อย่าไปเชื่อมันนะ
แต่ว่า ถ้าเรานะโจมตีมันนะคะ มันจะมี damage เนาะ แล้วก็แบบหลุดออกมาจากโมเดลค่ะ คล้ายๆกับถอดรองเท้าออกมาเลยแล้วก็มาโจมตีเราแบบนี้
เฮ้ยมันก้าวลงมาจากฐานเลย ถอดรองเท้าเฉย
โอ้โหเป็นรองเท้าส้นสูงซะด้วย เอ้ยมันถอดรองเท้าอ่ะ <laughs> เหมือนถอดรองเท้าเลยอ่ะ แล้วก็แบบเท้าของมันก็จะเป็นโครงเหล็กส้นสูงเนาะโอ้ยพี่แคมมันโหดนะดูดิ ดูหน้าเขาดิ
แล้วทำไมรองเท้าเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้ยน่ากลัวจุงเบย
ใน mod ของ Tidy นะ เขาก็จะทำโมเดลแอนิเมชันสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาทำนานนิดนึง โอ้โห ดูดิ มันโจมตีชาวบ้าน
ว่ามันตบหน้าหันเลย
อ๋อ มันใช้วิธีตบเนาะ จับมาแล้วจับมาตบอ่ะ โอ้โห
นี่ดื้อเหรอตีเลยนี่ไง
โอ้โห เอ้ย พี่แกดูท่าโจมตีมันดิไม่โอ้โห
โอ้โหกระโดดตบเลย
อันนี้กระโดดตบเป็นวอลเลย์บอลเลยนะเนี่ย ถ้าสู้กับวอร์เดนล่ะ ใครจะอยู่ใครจะปุย ลองดูลองดูโอ้ยเอาแล้วแล้วโอ้ยอุ้ยวอร์เดนยังเอาอยู่
เฮ้ยตบทีเดียวไม่ตายเหรอ
ยังโอ้โหเฮ้ยมันเอามือป้องมามือป้อง
โอ้ยโหดอยู่โหดอยู่ตบไม่โดนตบไม่โดน
<laughs> วอร์เดนตีไม่ยั้งเลยอ่ะ
วอร์เดนสู้เขา
หรือไม่แพ้วอร์เดนแน่นอนเลยเพราะว่าวอร์เดนแบบโจมตีอย่างต่อเนื่องไวๆเลยเนาะ
แต่วอร์เดนจะช้าไม่ได้นะ
โอ้ย
ถ้าไม่งั้นโดนตบทีเดียวหน้าแหกเลยนะ
นี่ไง ถอดไส้ออกมาแล้ว <laughs> ไส้ในออกมา
เฮ้ยมันลากไส้มาได้ด้วย
มันลากไส้ในออกมาแล้วไส้ในข้างในของมันเนี่ยมันจะเป็นเจ้าหุ่นยนต์ดรอย Mimic อยู่ข้างในอะเนาะ
อ๋อเจ้าตัวเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อมันแอบอยู่ข้างในชุดของดอลลี่นี่เอง
อ๋อไอ้เท้าเมื่อกี้ก็เท้าเจ้าตัวนี้สินะ
<laughs> ใช่แล้วมันคุ้น
โอ้ยยังหลอนเลย
โอ้แต่ว่ามันก็เสร็จวอร์เดนนะสู้วอร์เดนไม่ได้ เหมือนกับว่าวอร์เดนมันจะกลับไปซ้ำด้วยนะ
โอ้โหดูซากดิ
<laughs> โอ้โหกลายเป็นของเหลวไปละ
ถอดเปลือกหรือยังไงกันเนี่ย
โอ้โหแองแมงไปแล้วดูดิเอ้ยนี่คือท่าตุยของดอลลี่นะคะ ในเวอร์ชั่นตัวแรกนะคะ ที่เป็นโมเดลอะเนาะนี่เลยถ้าเราลองให้เขา jump scare แล้วนะ เราก็จะโดนแบบนี้นี่โดนจับมาแล้วก็ตบนี่
โอ้โหนั่นไงแล้วก็โดนตบหน้าหันเลย
<laughs> ตบดังเปี้ยแจกขนมเปี้ย <laughs> ต่อไปค่ะก็จะเป็นตุ๊กตาดอลลี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นติดไฟค่ะโอ้เวอร์ชั่น burn เนาะ Burning Woman
โอ้โหทันจะโกรธแค้นมากเลยนะโหมันร้อนร้อนโอ้โหร้อนลุกเป็นไฟ
วิดีทุกย่างก้าวที่เขาเดินเนี่ย มันจะมีคล้ายๆกับลาวาไฟร้อนๆนะคะ หยดลงมาตามพื้นนะคะ ตามร่องรอยเท้าที่เขาเดิน โอ้โห เขาบอกเลยว่าอย่าเข้าไปใกล้นะ รับรองเลยว่าสุกแหยม
บอกเลยว่าอย่าเครียดมากเห็นไหมเครียดจนไฟลุกเลย
หัวร้อนนะเนี่ยหัวร้อนสั่นงัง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 
ไหนลองดูนี่เอามาดับร้อนหน่อย
ลองอ่ะคุณชาวบ้านนี่แล้วตบเหมือนเดิม
แล้วก็ตบ ตบด้วยเปลวไฟ
เราเสิร์ฟ ร้อนเลยนะอ๋อไม่ได้ทำ damage รอบตัวนะทำ damage ทีละตัว
ดีแล้วแค่นี้ก็โหดแล้วคุณโกเลมสู้เขา นี่ไงโอ้โหเจอกระโดดซะหน่อย
ถ้ามันพ่นไฟได้ก็จะดีนะ ไม่ใช่มังกรใช่ป่ะ
เฮ้ยคุณโกเลมสู้ได้
เฮ้ยสู้ไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะ
โอ้โห เจอดังลูกบาส
นี่กลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วแต่ถ้า Warden แล้วก็ยังพอสูสีอยู่นะเอาแล้วโจมตีกับช่วงท้ายโจมตีด้านล่าง
มาเดี๋ยววอร์เดนจะทำให้หายร้อนเอง
สู้กันดูเดือดมากดูเดือดโอ้โหดูดิไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมกัน
น้ำลายกระเด็นเลยทีเดียวไม่ใช่ลาวา
มันจะถอดชุดอีกปะเนี่ย
หงายเงือบไปแล้ว
อ๋อ มันก็จะตุยสลายไปเลยเนาะอ๋อมันไม่ได้มีถอดชุดเป็นหุ่นรอยลองอีกทีนะถ้าให้มัน jump scare แล้วล่ะเขาแบบว่าจังๆเลยนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วย่างมาแล้วย่างมาแล้ว
นี่มันสุดยอดคนหัวร้อนแห่งปีนี่นะ
โอ้ยสวยด้วยสวยคอยแน่
เรียบร้อย
โอ้โหโหดใช้แล้วนะเนี่ยต่อไปนะคะก็จะเป็น Jackie ค่ะตุ๊กตาตัวตลก Jackie เนาะก็เวอร์ชันนี้ยังไม่ได้ออกจากกล่องนะคะมันก็จะแขนยืดๆยาวๆอย่างนี้เหมือนสปริงเลยนะเวลามันเดินน่ะโอ้โหใช้วิธีเอาแขนคลืบค่ะใช้แขนแทนขานี่แล้วก็จับเหยื่อบีบแบบนี้แล้วก็กระโดดกัดเลย
แล้วก็งับเลย สงสัยจะหิวนะ
เฮ้ยมันกินเหยื่อได้หรอโอ้โหมันอ้ำไปทั้งคำเลยนะ
โอ้โหกินทั้งแฟนเลยนะเนี่ย แล้วกินเหล็กได้เปล่า
ไว้กินได้อยู่แล้ว
โอ้โหกระโดดงับหัว
ตัวนี้ท่าทางจะกระโดดสูงนะเนี่ย
คำเดียวอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยลองท่า jump scare ดิมาแล้วมาแล้วโอ้ยเอ้ยมาแล้วงำ
เห็นลิ้นไก่เลยทีเดียว
เต็มเต็มอ่ะเห็นลิ้นเหล็กเลย <laughs> ลิ้นไก่เหล็กแล้วก็เวลาเขาตุยครั้งแรกนะคะมันก็จะเปลี่ยนร่างนะคะเป็นร่าง Hollow ตอนกลางคืนค่ะเหมือนร่างของทไวไลท์อะเนาะโอ้ยโหดกว่าเดิมดุดันแล้วก็โกรธกว่าเดิมนะ
ดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ดูลูกตาเขาดิ
มาตอนกลางคืนนี่หลอนนะโอ้ย
โอ้ยอย่ามาเลย
เหมือนมันตีแรงขึ้นหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าพลังโจมตีเท่าไหร่เนาะ
โอ้โหทีเดียวกัดหัวกระจาย
โอ้ ที่แน่ๆก็คือดูไม่แพ้เวอร์ชันแรกเลยนะเอาล่ะแล้วถ้าเป็น Warden ล่ะ Warden จู่โจมเลย
นี่ใครจะโดนกินก่อน
เขาว่า Warden แพ้แน่ๆแหละ
นี่เจอตบก่อนอุ้ยไม่น่าเชื่อวอร์เดนแพ้เหรอเนี่ย
ใช่มันตีแรงเวอร์ชันนี้มันตีแรงมากเลยอย่าง Warden เนี่ยก็อาจจะไม่รอดนะนี่คือท่าตุยของเขาค่ะอ๋อมันก็จะถอดไส้ในออกมาเป็นเหล็กเนาะ
อ่ะไอตัวเปียก
<laughs> เป็นหุ่นยนต์เหล็กอยู่ข้างในเช่นเดียวกันเนาะต่อไปจะเป็นบอสค่ะบิ๊กท็อปตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะนี่แมงมุมยักษ์โอ้โห
ตัวยังใหญ่เลยมีตั้งหลายมือเนี่ย
เขาทำกลไกแอนิเมชันได้สวยมากเลยเนาะ
อุ้ยแต่มันดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้
นี่ดูดิมันเดินเร็วด้วยนะนี่เอียงคอด้วยดูท่าโจมตีนะเขาก็จะเอามือคีบนะคะเนี่ยเอามือคีบแล้วก็กัดกินเนาะกัดกินเหยื่อนะ
โอ้โห และคำรามด้วย
นี่ไงล่ะโหดปะล่ะเขาบอกเลย Secret of Mimic เนี่ยเวอร์ชันของ Tidy เนี่ยทำออกมาไม่ผิดหวังเลยนะ
แล้วไซนี้ใครจะไปสู้ได้อะอ้อม
เขาตั้งใจทำแอนิเมชันสุดๆเลยแหละ โอ้โห ดูมันเขมือบเหยื่อดิโอ้ไม่เหลือซากเฮ้ยลูกตามันเหมือนมันจะมีหลอดไฟอยู่ด้วยนะ
อ้อมอยากไปทัวร์กระเพาะอาหารไหม
เอาไม่เป็นไรเกรงใจ
เดี๋ยวพี่เคนส่งอ้อมไปทัวร์กระเพาะอาหารมันเอง
โอ้โหมันกินโกเลมอือหือ
แล้วก็นั่นแหละงาบเขาให้
นี่ jump scare
เรียบร้อย
เต็มเต็มมาดูดิ
อิ่มแปร่
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเป็น White Tiger ค่ะตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับ warp ได้นะคะเป็นแมวดำค่ะมันก็จะมาในตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนเนี่ยเวลาน้องโจมตีนะคะเราจะติดพิษสีดำนะคะก็คือติดมืดสีดำมาเนาะแล้วน้องก็จะแยกร่างค่ะคล้ายๆกับนารูโตะเลยเนาะ
นี่มันแมวเหมียวนินจานี่นะ
แมวเก้าชีวิตนี่ตะปบเหยื่อตอนกลางคืนทำให้เราเนี่ยติดสถานะมืดตาบอดด้วยนะก็ไม่ถึงกับตาบอดอ่ะก็แค่แบบมองแล้วรอบๆตัวเนี่ยใน area บริเวณของเขาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยติดมืดนะคะแล้วลองสู้กับ Warden เราไหวฮะเปล่าโอ้ยสู้กับ Warden พอจะไหว
โอ้โหใครว่าล่ะโดนแยกร่างมาได้ก็หงายเงิบแล้ว
Warden ก็สู้ไม่ได้นะเจ้าตัวเนี้ยเอาว่ามันแยกร่างออกมาสู้ได้ค่ะวิธีการแก้พิษของมันก็คือกินนมนะคะมันก็จะหายเนาะนี่ดูดิโอ้ยน้องโหดน่ะ
น้องน่ารักอ่ะน้องไม่น่าดุเลยอยากไปกอดที่บ้าน
ตัวมันใหญ่กว่าพี่เคนอีกนะเดี๋ยวลอง jump scare ดู
ไปแล้ว
ถ้ามันเจอเหยื่อมันจะไล่ล่าเหยื่อแบบนี้ค่ะวิ่งมาตะปบพร้อมกับแยกร่างได้หลายร่างมาโจมตีเราอุ้ยดูดิมันบีบคอเราโอ้มันเก็บเหยื่อได้แบบว่าโหดร้ายมากอะโอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod Minecraft ของ Secret of Mimic ของ Tidy ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบ mod Minecraft น่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย